พวกคุณเคยเห็นคลิปฉลามเต้นหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ เธอคนนี้เป็นตัวละครจากเกม Zenless Zone Zero ที่เจ้าของคลิปเอามาปั้นโมเดลลงเกม Minecraft ซึ่งผมบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ นี่ อย่างน่ารักเลย กระโปรงพลิ้วไหว แถม เออ กระโดดเด้งดึงได้ด้วย โมเดลเกมหลักมันก็ดีอยู่นะ เอามาปั้นลงเกมนี้แบบ อื้อหือทำได้ไงอ่ะ โคตรสุดยอดเลย ของเขาดีจริงครับนะ แต่ในเมื่อเกมหลักมันก็เท่เหมือนกัน แถมเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เข้าเกมไปเรียบร้อยครับ อ่ามีให้กดรับของไอ้โหตั้งสี่สิบแปดวันเหลือๆครับ รับเจ็ดวันก็ได้มั้ง เออ โอเค กดรับไปครับผม แหม ผมยังอยู่ในห้องร้านขายวิดีโอเทปของเจ้าพ็อกซี่อยู่เลย <laughs> มาดูกันครับว่าผมจะพาหนูเบลทำอะไรดีวันนี้ โห กิจกรรมเพียบเลยฮะ อ๋อ ตัวละครใหม่ ยูซูฮะครับผม โอ้โห แหม ตัวละครที่มาพร้อมกับตัวนี้ <laughs> ดันเป็นตัวโคตรอภิมหาเทพอีก มิยาบิยังมีประกาศด้วย ไหนว่ากิจกรรมใหม่นะ อ๋อ เนี่ยเหรอ ตารางสัปดาห์ ยูซุฮะกับมิยาบิจะอยู่ สาม สัปดาห์ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอลิส แล้วก็ยานากิอยู่ สี่ สัปดาห์เลยเหรอ อ่า มหัศจรรย์ความฝันฤดูร้อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ถึงวันที่ต้องมาเหรอ กิจกรรมจะเริ่มพรุ่งนี้ แหม ไอเราก็กดเข้ามาเร็วซะด้วยสิ ต้องรอพรุ่งนี้ แหม ระหว่างวันนี้ก็อ่าเล่นอันที่ทำได้ก่อนแล้วกัน โอเค ได้เวลาทดลองตัวละครใหม่ครับผม ยูซูฮะ น่าจะเป็นสาย support เพราะว่าดูทรงว่าไม่ได้ถืออาวุธหนักอะไร โอเค มาเริ่มทดลองเล่นกันดีกว่า ดูสิ เป็นยังไง โอ้โห แหม น่ารักจังเลยตัวนี้ อืม อันนี้ไง มาแล้ว โอเค เท่าที่ผมลองอ่านดูนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก็สำหรับตัวละครยูซูฮะนี่ก็คือถ้าเรากด skill พิเศษหรือไอ้ skill ไอ้ม่วงๆตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้แบบว่าเวลาเราเปลี่ยนตัวละครอย่างเงี้ย แล้วก็โจมตีด้วยธาตุ มันจะขึ้นไวขึ้นมากกว่าปกติครับผม โอเคไหนมาลองมาเล่นดูซิ ให้กด skill ธาตุดู อ่ะ กด E โอ้ ศัตรูมันจะเปล่งแสงสีเหลืองออกมาอย่างงี้ก็คือแบบว่าเป็นสถานะ Sweet Scare เนาะ กดอีกรอบนึงฮึบ ปั๊ม แล้วก็เปลี่ยนตัว
Don't underestimate me.
โอ้ โอเค มันจะติดธาตุไวขึ้น เฮ้ย ไม่ไวขึ้นอ่ะ มันโคตรไวเลย โห มันทำให้ศัตรูติดสถานะระเบิดธาตุได้ไวขึ้นเยอะเลย เป็นตัวละคร support นี่เอง โอเค มา เดี๋ยวต้องเอาออกมาแบบกด skill ก่อนเนาะ กด skill เสร็จปุ๊บ ปัง เปลี่ยนตัว ระเบิด skill ธาตุใส่ ปั๊ม อื้อหือ โอ้โห โคตรไวเลย เร็วมาก มัน มันเกิดขึ้นเร็วมาก เอ้า โอเค เหมือนจะมีออกมาช่วยสู้เลยนะ เอ้ย หลบได้ หลบได้ โอเค เออ อ่ะ ระเบิดธาตุไป ปัง โอเค เปลี่ยนตัว นี่ โอเค มา ถ้าไม่ตายดูสิ
Come on, don't be nervous.
โอ้ ชิงแรคคูนไป โอ้ โคตรเท่เลย ตัวนี้ก็ต้องยิง skill ไปก่อนนะ ปึ้งอ่ะ
Don't underestimate.
ติดเบาหวานเสร็จปุ๊บ ก็ถล่มท่าใส่มันเลย ตั้ม ปึ้ง โอเค ท่าไม้ตายครับ
Dares get between me and Lord Phaethon?
ผม โอ้ ระเบิดระเบ้ออืม นี่ เอาไปเลย เอาไป เอาไปเลยเยอะๆ เออ มา หมุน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 อะไรไม่รู้อะ ปั๊ม <laughs> โอ้เร็วมาก เฮ้ย น้องออกมาด้วยอะ <laughs> เออ คือน้องแบบว่าเป็นตัวละครแปะธาตุที่แบบว่าไปเร่งธาตุตัวละครโจมตีอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้แบบว่า โอ้โห ตีแรงขึ้นเยอะเลย คือแบบเร็วมาก เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมิยาบิแหมตัวละครนี้มันดังอยู่แล้วเนาะ โอเคสำหรับใครที่ไม่รู้นะผมก็คือตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครประเภทแบบ สายแบบโจมตีแบบเน้นๆเลย ฟันแบบฉิบฉับฉิบฉับแบบเร็วมาก ถ้ากดพร้อมกับตัวนี้นะที่เป็นตัว support มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าหลับตาเล่นยังได้อะแหมไหนๆก็ลองทดลองเล่นตัวเมื่อกี้แล้ว รู้สึกว่า มันต้องมีว่ะ ไหนๆๆโอเค ลองกดสุ่มสักรอบดิ กดสักหน่อยแล้วกัน ก่อนกิจกรรมมา ดูซิ มันอาจจะได้มั้ง โอ้ อะไรวะแหมรอบแรกไม่ผ่านวะ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ยังมีอีกครับผม มหัศจรรย์ความฝันกลางฤดูร้อน โอ้โห ชุดแบบว่า โอ้โห อาร์ตแบบสุดยอดมาก กดเข้าไปเลยครับผม ต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักก่อนเหรอ โอเค ไม่ ไม่จำเป็นแล้ว อ่ะ เริ่มกิจกรรมไปเลย อ่ะ ไปเลยครับผม teleport มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีชุดใหม่ของพ็อกซี่ด้วย โอ้โห ชุดพี่น้องอย่างแซ่บเลย อ่า โอเค มาต้องมากดรับชุดตรงนี้เนาะ มาฮะ ยูซุฮะ แล้วก็อลิส โอเค มาผม อ๋อ มาแล้วจ้า นี่สินะชายหาดที่เอาไว้พักร้อน เพลงประกอบแบบอยากเอาไปเปิดในรีสอร์ทจังเลย แหม บรรยากาศดูสดใส ไหนว่าชุดน่ะ ฮะ เฮ้ย พี่ไว้ แต่งตัวอะไรมาของพี่เนี่ย ฮะ หรือหนูหรือเปลี่ยน skin พี่ อ่า โอเค เอาแต่งเหมือนพี่ก็ได้ นี่ ใส่ชุดจีนมา โอเค มาฮะยูซุฮะ ไวส์กับหนูเบลมาแล้วเหรอ ที่นี่แหละแฟนซีรีสอร์ทที่ฉันกับอลิสหมายตาเอาไว้ ถึงจะยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่ แต่ที่นี่วิวสวยดีใช่ไหมล่ะ ทุกคนคงจะเช็คอินที่โรงแรมกันเรียบร้อยแล้วสินะ ห้องพักสะอาดดีหรือเปล่า อืม ยังไม่เห็นห้องพักเลยแต่สวยดี ไปแล้วจ้า
What a beautiful day! Perfect for hanging out with friends.
โอ้มาแล้ว อุ้ย
Pew, pew, pew.
อ๋อ ยูซุฮะมาแล้ว โอ้โห งามคัก
Alice,
เนี่ยอลิส
get over here.
ก็มาเหมือนกัน อ่ะ มาส่งขี้อาย โอเค แล้วไง อ่ะ เอาช็อตช็อตช็อตอ่ะ เป็นอะไรไหมเนี่ย เออ โชคดีว่ะ <laughs> เยี่ยม
Mm.
เฮ้ย อายได้แล้วชุดว่ายน้ำ โอ้ สุดยอดมากเลย แล้วดูพี่ไว้ดิ โอเค พี่ไว้ครับ ขอ ขอดูกล้ามหน่อยครับ โอ้โห เฮ้ย เห็นเป็นร่องเป็นร่องเลยนะ เออ ชุดดีทั้งพี่ทั้งน้องเลย เอ้ย จะว่าไปก็ขอเดินดูรอบๆหน่อยดีกว่า โอ้โห ชายหาดสุดยอดมาก แล้วก็ไอ้ลูกกลมๆตรงนั้นก็คือ Hollow เนาะ สถานที่อันตราย เอาไว้ฟาร์มของนู่นนี่นั่น โอ้ย ไอ้พวกเซิร์ฟสเก็ตนี่เล่นได้หรอวะ อยากเล่นจังเลย โอเค ยูซุฮะ เฮ้ย คุยกับพี่ชายฉันน่ะ หืม สรุปก็คือ คุยกันเรื่องจะโปรโมทรีสอร์ท ก็คือรีสอร์ทนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ฟื้นฟูเกมยิงเป้ากับยูซุฮะ ฟื้นฟูกิจกรรมโต้คลื่นกับลิฟเฮ้ย ไปไหนก่อนเดี๋ยววะ มันให้เริ่มกิจกรรมแล้วอ่ะ อ่า จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะไปเลขหนึ่ง อ่า โอเค ทั้งสองคนเจ้านายของเจ้านายที่เจ้านายของฉันพูดถึงอย่าง <laughs> อะไรวะเนี่ย มา เริ่มกันเลย หลังจากอ่านเนื้อเรื่องตั้งนาน ยังไม่มาอีกเหรอ มาฮะ เกมยิงเป้าสำหรับเกมนี้เป็นไง ไอ้ยูซุฮะ โอ้แรคคูน แล้วชุดว่ายน้ำของเธอ โว้ โห ลม ลมใสเชียว อ้าว เล่นเป็นยูซุฮะเพื่อยิงเหรอ อ่า โอเค เล่นไงวะ
Weather's great and I'm feeling hyped.
อ่า โอเค คลิกซ้ายเพื่อ ยิงคลิกเอ้ยกดตัว
Now where are the targets?
R เพื่อ reload โอเค ไปไป
Where did they come from?
ฮึบงึบตึ๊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 บไปไปไปยิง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 
I see.
ยิงได้ รัวๆเลยไอ้ตัว
So these are actually the target.
E คืออะไรวะอืมอ๋อ ตัว E คือยิงรัวๆ จุดระเบิดเพื่อให้แบบว่าเก็บแต้มได้ง่ายขึ้น โอเค มันจะเป็นรัศมีวงกว้าง
That was
อ่ะไปยิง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 
awesome! Let's keep it up and finish strong.
อึบตึ๊บเออ โห เร็ว มากค่อยๆเล็ง
Back in business.
ค่อยๆเล็ง อ่ะ ระเบิด ไปไป <laughs> แล้วก็ reload
Not over yet.
โอ้ นี่จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ เออ อันนี้จุดระเบิด จุด จุด โห เล่นด้วยเมาส์อย่างง่าย
Back in business.
โอเคอ่ะ ไป ไปฮึบอึบ เออ อึบ อ่ะ จุดระเบิด ตำ ตำ เอ้ย ฮึบ ฮึบ เออ ระเบิดไปเลย ฮู้
Lucky me!
โปรโมทมินิเกมยิงเป้าแล้ว อ่ะฮะ แล้วเรา สามารถเล่นอีกได้
Don't you want to try our
ไหมฮะอ๋อ เล่นอีกได้ จะมีคะแนนนับด้วย ก็คือถ้าได้ rank S ก็จะได้ตั๋วหนึ่งร้อยใบ เดี๋ยวนะ ทำไมยิ่ง rank สูงมันยิ่งได้น้อยปะ ก่อนจะเล่นอี
Kind, brand new experience?
กรอบ ขอซูมหน่อย แหม โดนป้ายยาไปสองวันแล้ว มันต้องจัดแล้วว่ะ ยูซุฮะ อ่า มา สักรอบหนึ่ง ปึ้ง ดูสิ ต้องมาแล้วป่ะ สุ่มมันตอนนี้เลย โอ้ย ไม่มาวะ เออ ใกล้จะการันตีมั้ง อีกห้าสิบรอบก็ได้แล้ว แต่ถ้าได้ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ก่อนไปมินิเกมใหม่ ขอให้ได้นะ ฟึบ ต้องได้ปะ ต้องได้ละ ห้าสิบรอบอ่ะ เอายังไม่ได้ อู้หู ทำไมมันยังไม่ได้วะ อ่ะ นี่ได้ตัวอะไร โอเค
<laughs> Let's take a break.
อ๋อ ได้น้องเปปเปอร์ว่ะ ใช่น้องวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่น้อง เอ้ย จะว่าไปก็เห็น skin ชุดว่ายน้ำของยูซุฮะนี่นี่ แล้ว กดดูตรงไหนวะ อ่า ดูสิ ชุดของยูซุฮะ เอ้ย นี่ไง ลดราคาอยู่พอดี โห นี่ขายความแซ่บชัดๆ เออเอาซูมเข้าให้ได้ โอ้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มีสลักหัวใจตรงแก้มด้วย โอเค แล้วก็ล่มตรงนี้ เป็นปืนลูกโม่เหรอ อ๋อ มีไกปืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็แรคคูน น่ารัก โอ้โห มีกล้องตรงนี้ด้วย เอาไว้ถ่ายแบบว่า vlog อะไรพวกนี้ใช่ไหมนะ เอ้ย ซื้อดีป่าวะ ซื้อดีป่าวะ อ่า ต้องสุ่มตัวให้ได้ก่อน ถ้าไม่มีตัวเราก็ไม่ได้ใช้งาน นั่นแหละ ไป มินิเกมต่อไป ยูไซอ่ะ มาอลิส พาฉันไปโต้คลื่นหน่อย เธอคุยอะไรกันน่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รอเดี๋ยวก่อน ยังอยากดูชุดอลิสน่ะ อลิสอยู่ตรงไหน เอ้ย นี่ไง ชุดอลิส ชุดอลิส โอ้ย คือแบบว่าเปิดเผยมากกว่ายูซุฮะอีกนะตัวนี้เนี่ย แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร เข็มขัดบอกอารมณ์ด้วย คือน้องหน้านิ่งใช่ไหมนะ ถึงต้องมีเข็มขัดบอกอารมณ์เนี่ย โอเค มาฮะ อ่ะ เดินทางกันเลย ไปเล่นโต้คลื่นกัน เอ้ย โอ้ย ได้เล่นเป็นน้องอลิสว่ะ กดซ้ายกับขวาเนาะ เอ ดี เพื่อควบคุม ในขณะเลี้ยวเมื่อกดค้าง spacebar จะเกิด จะทำให้เกิดการ drift drift บนน้ำ โอเค อันนี้ก็คือพุ่งตัวเนาะ โอเค มีพุ่งตัว มี drift แล้วก็ควบคุมซ้ายขวา เอ๊บ อืม เออ อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร โอ้ boost
Make some waves.
อ๋อ boost อ๋อ มันมีทางเลี้ยวนี่เอง มา drift อ่ะ อ่ะ อะไรอีก โอ้โห จะสอนเล่นนักหนาวะเนี่ย อ๋อ นี่โค้งไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ ต้อง drift ก็ได้
It's been a while since I went surfing.
อ่ะ กด boost อ่ะ โอเค
I'm feeling a little nervous.
อะไรก็ ไม่รู้ว่าแต่เก็บได้เฮ้ย โค้งไม่หนักเท่าไหร่ อ่ะ อ่ะ อันนี้โค้งหนักแล้ว โอเค drift เอ้ย รู้แล้วโอ้ย จะสอนเรียกหนาวะ เออ โอ้ย เซ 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 โอ้ย เออ ฟูอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแน่เนี่ย
Custom course in a jet-powered board?
อ่ะ อ่ะพุ่งตัวไป พุ่ง
This is incredible!
อืม โอเค drift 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 โอ้โห มันไม่ได้เร็วพอที่จะ drift ได้เนี่ย โอเค เอาว่ะ
These mods are amazing!
เกมได้อยู่ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อ่ะพุ่งตัวไปเส้นชัยเลยทางตรงแล้ว
Lucy is truly a genius.
นี่ เรียบร้อย ห้าสิบห้า วินาที โอ้โห โอเค เค เค ครับ ขอบคุณครับ เกมหนุกมากครับ อยากเล่นแล้วครับ อ่า เรียบร้อย ได้รับแต้มอะไรต่างๆ บาบาบา แล้วไปไหนต่อวะทีนี้เนี่ย อ๋อ ต้องออกไปตกปลาเพื่อแบบว่าจะเอาไปเก็บเข้าคอลเลคชันที่พิพิธภัณฑ์ ไม่ได้เอามาย่างกิน ตกปลา ตกปลาครับผม โอเค แบงบูตัวนี้จะพาเราไปตกปลาเนาะ แบงบูเพนกวิน อ่า โอเค ออกไปตกปลาดีกว่า โอ้คุยตั้งยาวเมื่อกี้ อ้าว มีเรื่องจุดตกปลาด้วย โอเค จุดตกปลาบนเกาะเล็กๆ อือฮึ อ่ะ เลือกตัวละครได้ยูซุฮะ ไปครับผม แหม ออกแรงอีกแล้วยูซุฮะ เอ้า นี่ออกไปเป็นเพื่อนเหรอ อ่ะฮะ ได้เวลาตกปลาอีก อ่ะ เป็น gameplay แบบใหม่เหรอ ค่อยไปเรียนรู้หน้างานแล้วกัน มา เวียงเบ็ดไป เลย
I'm feeling pumped!
เย้ อ่ะ กด F
Got one!
ให้ตรงจังหวะ ดูสิ เออ กด F ค้าง อืม เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เร็วมาก ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นี่ อีกรอบนึง
My bait!
โอเค อ่ะ กดให้ perfect อ๋อ จากนั้นก็กด F ค้างไว้ เรียบร้อย What <laughs> มันเร็วเกินไป โอเค เลือกปล่อยได้แต่ละตัวเนาะ มาฮะ ก็เอาสัตว์ใส่นั่นแหละ อ่ะ ใส่ใส่ใส่เข้าไป เอาเอาเอาสามดาวดิ เอาสองดาวเข้าไป เออเออเอออ่ะ เอาเข้าไป โอเค ได้นะ แหม ไหนๆก็เล่นมาใกล้จะท้ายเกมแล้ว ขอเปิดสักอีกนิดนึงแล้วกัน จนกว่า Polychome ผมจะหมดได้แหละ เพื่อเธอโคตรน่ารัก มา ดูซิต้องได้ปะอ้ายไม่ได้โอ้โหทำไมมันไม่ได้วะ โอเค <laughs> อีกสามสิบรอบการันตี เฮ้ย ให้มันได้ก่อนการันตีนะ W Engine ยังไม่ได้เลยนะ อ่ะ ปึ๊บ ไป ต้องได้ปะก่อนการันตี ก่อนการันตี อื้อหือแหม โอเค โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวใหม่เหรอ
Uh, uh, to what do I owe the pleasure?
เฮ้ยผมไม่เคยมี ตัวนี้นี่ เฮ้ย โอเค รอบต่อไปก็น่าจะได้ล่ะ อ่ะ ต้องได้ล่ะ ถือว่าก่อนการันตีอ่ะ อ่า ได้ โอ้ โอเค เป็นเพลงผู้หญิงร้องได้แปลว่าได้ตัวละครเอสที่เป็นผู้หญิง ดูสิอ๋อ โอเค ยังไม่ใช่อันนี้ โอเค ไม่ใช่ลูกม่วงๆอันนี้ อ่ะ ยังไม่ใช่ อื้อหือ ขอเป็นตัวนะ เป็นตัว เป็นตัว เอ้ย ยัง อีกอันนึง ยังไม่ใช่อีก โอ้โห อื้อหือ <laughs> ทำไมมันไม่ใช่วะ อย่าเป็น W Engine นะ อย่านะ เอาบักวิลลี่ โอ้โห โอ้โห เออ ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว W Engine อีกแล้ว
Got a tough job, huh?
โอ้ หัวแดงเฮ้ย
I'm on it!
อะไรวะเนี่ย แดงเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะ โอเค อย่างไรก็ได้ตัวใหม่ ตัวหนึ่ง ตัวละครใหม่ที่ได้ก็ คือน้องหัว
Hey, don't look down on me!
แดงเนาะ เออ น้องโคริดะเหรอ อืม โอเค ก็ไม่เลวนะ แหม สุ่มไปตั้งเยอะ อ่ะ ขอใช้โค้ดหน่อยกัน เพื่อที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม นี่โค้ดนี้เลย ปึ้ง โค้ดนี้ใครๆก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ใต้คลิปนะ โอเคมา แลกรับปุ๊บ แล้วก็มากดรับรางวัลตรงนี้ครับ นี่ โอเค มารับ หกสิบ Polychome แล้วก็ขอทวนอีกรอบนะครับ สำหรับใครที่กลับมาเล่นในช่วงนี้ หรือเพิ่งเริ่มเล่นในช่วงนี้ ผมบอกเลยเล่นสบายกว่าเพื่อนแน่นอน เพราะของแจกเยอะมาก ล็อกอินรายวันก็ได้รับกาชาไปหมุนเล่น ใครอยากได้แบงบูตัวใหม่ก็มีบูปองแจกเหมือนกันนะ เล่นกิจกรรมครบก็ได้รางวัลเยอะเข้าไปอีกครับ แถมปลดล็อกชุด เอ็ม ซี ถาวรด้วยนะ เป็นชุดว่ายน้ำทั้งพี่ทั้งน้อง และอย่าลืมไปรับ หนึ่งพันหกร้อย Polychome ทางจดหมายด้วยนะ ใครที่กำลังจะเปิดกาชาช่วงนี้นะ ผมบอกเลยเล่นสบายแน่นอนครับ เปิดตัวไหนก็ได้อะและในเดือนนี้ครับผมจะมีกิจกรรม HoYoFest ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมจากเกมในเครือ HoYoverse ต่างๆ ให้แฟนๆได้เลือกเล่น โดยจัดขึ้นที่ เดอะมอลล์บางกะปิครับผม ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ถ้าอยากร่วมสนุกก็อย่าลืมไปซื้อตั๋วเข้างานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเข้าไปเล่นที่นั่นสักวันหนึ่ง ถ้าอยากเจอผมนะ ก็เอาเป็นว่านะครับนะสำหรับเกม Zenless Zone Zero ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าชอบเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยครับ เล่นได้ทั้งคอมคอนโซลแล้วก็มือถือ และก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายเสยครับ ไปเดินเล่นกับหนูเบลครับ เย้